อาการดีขึ้นเนาะมือนี้เนาะมืออื่นจะได้เมื่อปะและมืออื่นนี่อีกสามมือมาหาเดอ้อสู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 ใส่ท่อปัสสาวะถอดออกแล้วเนาะ สบายดีสบาย ی, s, บดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขคนเบิร์สมองสุบอนเด้อพี่น้องเ้ยเนาะมาพบมาพ่อกระเป๋าพามีอีกแล้วพี่น้องเลยมาเปิดคลิปเนาะ <ète ator> อ่าเพราะว่ากำลังสิไปเยี่ยมยามทางเสาพิมพ์เพิ่นช่วงอ่าค่ำคแรงแรงเนาพี่น้องเนาะมาพบพ่อกันมีพ่อกับแม่พี่น้องเย้ยเพิินมาจากอ่าบุรีรีย์เนาพี่น้องเนาะเพิ่นมาเยี่ยมยามเสาพิม์ ทังที่พี่น้องเนาะเลยก็เอาเครื่องเอาององมาให้สัพิมพ์แน่พี่น้องเลยก่อนสีเขาไปเยี่ยมไปยามสอพิมพเพราะว่าเบิ่งอาการเพลินเยี่ยมยามอาการสัพิมเบิ่งน้ากันนาะพี่น้องเนาะอาการเมื่อนี่เป็นจังใดนาอบอพมีกะพาเขาไปเบิ่งน้ากันพี่น้องเนาะมือเช้านี้อาการเพลินกระมือยอาจจะหมอเพลินเปลี่ยนยาตัวไม่ใส่พี่น้องเลยเอากับเขาไปเยี่ยมยามอาการเพลินน้ากันเนาะเบิ่งน้ากันว่าอาการเพลิน ไม่นี้ใครขืนบอ่อหรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ยว่าพอกระแม่เพื่อนกะสีเข่าไปเยี่ยมซาพิมนําบาพามีคือการพี่น้องเอ้ต่ว่าบาพามีสีไทยซาพิมให้พี่น้องเบื้งองเนาะเลยออกมาสิไปเอาเครื่องเอาของน้าพอกระแม่เพราะว่าเพื่อนตรงมาจากบุรีรัมพี่น้องเอ้มาเยี่ยมยามซาพิมเลยกะมาหาบาพามีกับเสาคึมอ่าทึงที่เลยนะพี่น้องเนาะเพื่อนกะใจบุญใจกุศลเลยพี่นอ้นองเพิ่อนเก,กิด มาเยี่ยมยามสับพิมเบื่องแต่ในคลิป่นว่าติดตามมาตลอดพี่น้องเลยเนาะปะจังได้เฮ้ากาะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยว่าอาการสาวพิมพ์เพิินเนาะสิเป็นยังไรพี่น้องเลยออกมาแต่พุนแหลาจังบอกพอม่าเอฟซีอีกั้งเนาะ นี่เพิ่มย่างเลยพี่น้องเลยมื่อนี้เนาะเริ่มย่างเริ่มอมอ,อกกลังกายเองแล้วว่าเพิ่นถอดทรายปัสสาวะออกเลยเนาะอาการเริ่มดีขึ้นพี่น้องเลย พราะว่าเปลี่ยนยาตัวใหม่เนาะเพิ่นก็เลยปากชาลิ้นชาแน่สไลา์สิมเม่อรปลาปนก็ดีใจแล้วก็ทนเดียวแล้วก็อนสลายกอดสับพิมดูท้งใจเราจะปากยเเจ็บ <c oughs> ต้องต้องในเจ็บ นอรุ่นนอก็ตคือทองใหญ่ฮะทองใหญ่จากไปจิพามาเนาะหายใจรุ่นนอกมันมีรุ่นนอกเป็นแค่เดือนนะแค่เดือนนี้คนอะไรคนนอะไรผู้หญิงที่ว่าผหญิงดีทองเโซโซเดือนอาการดีขึ้นแล้วเหมือนนี้แม่สิบตาสาวอยู่ไหนเมื่อวานอีกสี่วันตัดไหมหมอคนบ้ากินข้าวให้เยอะๆนะน้องพิมพ์หมอคนบ้าแค่เนื้อร้ายมันเป็นจริง ก็ย,ย,ย,ยู่ได้โดนแม่มันน่าจะไม่ได้ถึงปีเนาะเออแฟนเพียนยากี่ยสไลด์เกิอนได้ดีอีกสี่วันตัดใหม่พี่น้องเลิกดีใจดีเนะ <im pe at> าะท้องยุบแล้วทุกคนท้องสวยแล้วค่ะพิมพ์คนสวยเป็นซื้อใหม่ได้ปะเนี่ยพิมพ์คนสวยได้ปะดนี่ยไม่พิมพ์คนสวยสาวพิมคนสวยแ <im pe at> มย่แล้ว,ว,วตั้งไหนกินไทย พิมไทยเรียกว่าอะไรเนาะพิมพไทยเป็นยังกัพบพ่อเป็นยังกงกับพีคนใหม่เนาะมาจากเกิดจังไทยเลยไท,ทยดีใจน้ำปั่ส้มกระถอดแล้วเนาะดีซีเมื่อกัดไม้พี่หน่อยดีใจ นี่เพิ่มย่างเลยพี่น้องเลยมันมนี้เนาะเริ่มย่างเริ่มอมอ,อกกําลังกายเองแล้วว่าเพิ่นถอดทรายปัสสาวะออกเลยเนาะอาการเริ่มดีขึ้นพี่น้องเลย เพราะว่าเปลี่ยนยาตัวใหม่เนาะเพิ่นก็เลยปากชาลิ้นชาเน่โอเคหลังจากออกมาสบายดีพ่อกับแม่เด้อโดยโอ้ขอบคุณหลายๆครับอ๋นโอ้โะโอ่โห้หอโอ้หองโหอ้วหโหอโอ้โหโอ้โหโอ้โโอ้ขโ บอกเขามีกอเจลอกเพลงมาเล่นกับท่านเราอนนี้เป็นพี่สาวเขาเขามีกมบจม์แคนเพงด้วยพามาจากจัมงกอมาจากมึงมาจากดูนะมาจากโคราชโอ้ยโดยครับคาามาลาับแล้วอยู่อันใช่ก็พออ่ายังก็เพ่นอยู่บุรีรัมย์เนาะ เคยเปถองน้ำยวนเมื่อพีน่นแมนบโอ้เคยมเคยซอยกันตล้านเบานพลานโอ้พาลานเคยไปวหล้าครั้งอยู่บ่พ่อาเดยวข้างเดียวไป้อันนี้คือไปอีกนี่กำลังจะไปอีกกำลังสิไปอีกโอ้โอ้โอ้แสดงว่าเพิ่นมาเที่ยวเนาะเิ่นรถธรรมดาใกล้ใกล้ครับเดียวอันนี้เดียวเองพ่อกับแม่กะเขาไปเยี่ยม สาวพิม,พมนำการมีน้องเลยเออโซการเพิพ่นก็นดีขึ้นน้องพอนะอีกสี่วันมออา่าตัดไม้เพิ่นว่าเบิ่งตัดไม้มแล้วแต่เบิ้งยาตัวนี้อ่านเป็นยังไงเนาะโดยโดยสาวพิมกันงแต่คนฮะโวยนั่งกว่าเดิมพ่อโดยแต่เ่นลงมาถักไปแล้วบอลอยู่กัได้พ่อเ้ยแต่ละมือครับ ชั้นสองอันนี้เพื่อนเพื่อนบ้านจะพรองเองโดยแม่นางก่อนก็ได้บ้านบ้านจะพร้อมคนไร้วันมีห้องแอจะแ้่ห้องพอมีกับเจ้ากึ่มมีแอสุดอยู่ข้างบนมี้โดยบา่หอเทแอนใช้จะนางกับบ้านถหลดได้กับพอมีเด้อใกล้ๆกห้องับด้วยเพราะว่ามันกำลัแซ่บลัวกำลังเอาไปด้วยเอาตรงนี้ดีนครับ อันนี้ฮาบ่เคยอยู่คอนแกนก็บ่อู่ปานใดนะครับแต่อยู่บริัอยู่บริไปได้ทุกที่ครับอยีริมสุรินบรีรัสุรินไปไดหมรามสุรินพ่อกับแม่คือว่ากินกไปไปสแบบนั้นะภาษาสุริน่คือกินไปมันผสมกันอยู่พ่อก็ว่าวาพ่อก็กินกไปไปอกันกันสุรินบริรั สมโคราแต่่วยวยนี่ไม่ได้ชวยไม่มี้วยมีแต่มันมีน้อยหนูมีควารู้จักอยู่สุรินทร์เขาพูดว่ากินกินไปไปแต่ว่าไปคือการมาแนะนำบรรเทาีเกตซีเกตซีเกตตับสุรินทร์ด้วยสุรินทร์บ้านนางบีเนาะแแล้ววย่นนัหละนางบีนูเป็นตัวแทนกาแฟให้นางบีบอแมนกาแฟเขาดีเด้แมนนูกินอยู่ครับอ่ะสติกด้วยเมียกูแบบนี้แต่ก็เบาโมโหนะตลกว่าไปสไตล์เขา เขาไปคอนเทนต์บางสัโมเมนคอนเทนต์ก็ก็ไม่ค่อยยกมือไหว้เนาะฟังโน้่มฟังเลยเซโปูนเซโปนไหว้ไม่เคยเป็นแล้วเป็นบางบ้านเป็นคลิปด้วยนะเขาเขาเขาไอ้นี่เขาเขาบปดีในหนังสือส่วนมากบนข่าวเยน็นแต่เขาเรียนหนังสืออยู่นะเรียนอยู่บอกรียนอยู่เขาเอาเล่าเป็นบ่ทีวอร์ติไม่ียเป็น ฟังไสวยบอกภาษาลาวเถิงเนาะแสดงว่าเพิ่นไปครั้งนึงแล้วแหละมื้ออื่นนี่สิไปพุ่นบ่แม่มืออื่นสิไปเวียงจันท์ไปแค่เวียงจันท์จะไปเที่ยวเวียงจันทท์เี่ยวละขนาดเฮาอยู่สวรรค์ยังบ่เคยไปเวียงอย่างเดียวไปะตลอดตะเล็กไปเวียงไปกรุงเทพฯมกูด้วยเมืองเทพฯบ่เคยแม่ขนาดมาอยู่นี่ยังลงเลยลูกนะแม่ฟังรู้เรื่องบ่เขาภาษาสวยนะบ่แต่เขาก็เว้าลาวแบบลาวแบบเลาวเถิงแถวนู้นก็จะมี YouTube บาลตุ๊กกับบาลจอยแล้วกับพี่พี่โอ้เบิ้งอยู่พ่อลูกเบิ้งอยใช่ใช่ใช่เงินเข้าไปครับกับฝั่งรถเขาจิ่โซนเขาทางโน้นกับจิตปะทะกับกลุ่มนี้อยู่บ้างเหมือนกันพ่อกับแม่ใจบุญได้มีอะไไปหาสวยหลือคนคนบุญไปยัง่เพผนซื้อไปแจกไปแจกคนแถวบ้านคนวะนี่คือรถเรสซิ่งบอกร้านน่ะมาไหว้อายุยู่ไอต่อหมอลานทำอะไรตัวหมอลานี้พ่อที่พาอชอบไปกินข้าวบอก งานหลับก้อยหลับก้อยมีตะข้าวโดนกับอยู่อมออยู่คันอยู่อมอป่บไม่รู้ร้านอยู่นั่นร้านร้านก็ทำงานอยู่นั่นเขาแมนบอกโดยร้านทำงานอยู่โตมอเขาก็เอาเบียร์ไว้ให้อยู่นั่นก็มีนี้เพราะว่าเอาเราสีเสียบไปเด้อจาะดงยาดองอ่ะนะเราแถวไอ้ไอ้มงคลบอกแมนแมนอันนี้แบบพอซื้อมาฝากคนทั้งนี้เนาะใช่คือเขาเขาจะเขาจะประสานระหว่างด่านต่อด่านอ่ะ เขามาเลยลานตโนธลานเล้วก็เอามาให้แม่นเราคุยก so ันได้ไงแมนแมนเราเป็นยังเขาซื้อมากินเขาซื้อเขาบอกเลมาขายดีขายบันไปแจกเขาแม่นนี่คนดีใจนะพอกับแม่มาหาดูนี่สมดาราแล้วมันก็สิบกองหายแล้วจากนี้ไอมาหาเนาะกับพูนใจริญก็เห็นแต่อยู่ใกล้ๆเธอเนี่ยส่งมาหน่อยเราก็ดีใจแล้วมีผู้ใหญ่มาหาติสลาเลยพ่าแต่บ้านอยู่จากนี่จากยี่สิบโลเนี่ ไปกินหมดทุกวันเลยไปกินที่บ้านทุกมื้อเลยรู้สึกว่าสาวบ้านนี่รู้สึกมีบ้านแม่ก็อยู่ตลอดเลยแม่แต่แต่คอนเกลนี่ไปบ้านแม่น่ะไกลเต๋อบ่อสี่กี่ไร่สี่ร้อยกิโลโล่ลักไก่อยู่ห้าร้อยกิโลที่ชั่วโมงเลยที่ชั่วโมงสามกับเมื่อบ้านเลยเอากับบ้านกันไหมไมสใ่โล่ก็ชิโล่ชิโล่กิโลครับสามกับเหล้าอันนี้ตรงมาจากอ่าันนี้เลยเหล้าอยู่กับลูกสาวโคราชแต่โคราชมันนี่จะกิโลสองร้อย มีโคราชมีมองเทียมมีมองได้เนี่ยพอเยอะแยะโคราชถ้าหนูไปในกับพอมีหนูเคยไปเที่ยวโคราชเดี๋ยวกลับมาจากนั่นเปียังจังหนูหนูเคยไปเที่ยโคราชแค่แต่ผาดนะใช่โคราชมันใหญ่กว่านี้อีกใหญ่กว่าคอนแกนความเจริญมันใหญ่มันกว้างกว่านี้รถไล่กว่านี้เนาะไลยกว่านี้ก็คือที่บอกถนนยกระดับไวักันในสัมกรุงเทพน้อยอันนี้ยังอันนั้นเนาะยังลงแล้วเขายังมีามยังมีน้อยๆถนนหลอดหน่อยนึงทางยกกระดับเขาขายถึงเจ้าบงแล้วลาน ค้ายอเทียงคืนแซกจะกินแล้วบอัน,น้ำพอหักซื้อมา<ช>แล้วแซบบอแซบขอบคุณเพิ่งไหนไหมเ <c oughs> นาะ <c oughs> <c oughs> เนี่ยพอพอหักแล้วมาทานของเจ้าบางกีเราเนี่ยเราจีบมาสักกี่คนเรากายมาสันึงหรือจำได้ผูดได้พไดกรนดีเนาะแล้จะขายไม่เสื้อบาความีแน่อเมร์หลักฐานยังไม่เก็บเลยคนไรไม่เก็บท้องพ่อก็แม่มาหอดห้องก่อนเนาะพี่น้องเออโดยคนทำไปตี่หลักคนโทรหาเฮาเนาะ กับคนบ่อคอยอยู่คนสิมาเซอร์ไพรส์บ่เขามีบ่อมาเนี่ยไก่ไก่หอดก่อนจังบ่อเนี่ยเซอร์ไพรส์อย่ทีเนาะรกหลังเธอว่าจะนอนใกล้ๆห้องเธอใกล้ๆกันแต่เหลือจะเดินมันบัว่ากันแล้วมันเต็มบนขังสามอันนี้ตั้งมาเยี่ยมลูกแล้วก็สิไปน้องใครเหมือนเมื่อื่น ไปน้องคายใช่ไปน้องคายเป็นแถวอุดรแล้วไปนอนไปนอนน้องคายคืนนึงครับโดยเช้าก็ขึ้นรถไฟเขาเวียงจันทร์อมีรถไฟฮอตต์่างน้องคายไปเวียงจันทร์นะนี่มีโอ้ไอเช้าที่รออยู่นั่นเลยมันมีขบวนยาวจากกรุงเทพเลยเนาะก็จะขึ้นขบวนนี้แล้วมันออกเช้าพอดีแต่ขบวนสั้นๆก็มีจากอุดรอันสั้นๆนะอุดรเวียงจันทร์เมีอันสั้นๆนี่ สุนีมันออกคนสังคนชีวิตเพื่อนบ่กมีเล้วแต่ชีวิตแบบไปเที่ยวมีแต่ยีไรจะเดียวเนาะไปนั่งฟังโค้งก็จะอยู่ใกล้มุกดาหารอะไรเนาะไปพูดก็ไปนั่งกินสองเทาอยู่สภาพเนี่ยมุกดาหารนั่นนะไปอยู่หลายมื่อสามโดยเนี่ยไปพักอยู่แถวนั้นนอนได้สอดมุกดาหารฮะคือประตูหานวันนู้นจะขายสิบกูตอนนี้ไหนจะเบิ่งไฟบัตรเจ้าเลยตอนนั้นยังนไม่รู้จักเนาะบกางติดตามตอนน้องมะนาวเนาะติดตามมะนาวโดยโดย เศร้าแล้วเดี๋ยวนี้อันนี้แต่น้องน้ำพึ่งไรอย่ากน้องน้ำพึ่งมาเนาะน้องอมขอบขอบคุณนายลายงานลังมาแล้วครับน้องมอมเนาะน้องอมอมลูกลุงน้อยอันกำลังเห็นตอนนี้อันนี้กำลังอันนี้บารเทกเกอร์เองมาไปกันทางโนลนโอ้โหโดยโดยที่ที่ถูกโซลไลซายบุญกตเตอร์กันนะคุกกับวาว่าตินกุ๊กว่าวาติดคุ๊กเลยตามตัวที่ถูกเพราโดยแต่รู้ว่างี้ว่าอยู่ตมอลานเหตุงานอยู่นั่นนะโอ้โดยโดยอยู่ต่อมอลีเงี้ก็ไป ปลาสับปลาหมึกดยป้าปอพอแม่กินได้ยุติเนื้อนะพอได้พอได้เขานั่งกระบะบอกแม่นั่กระบะได้ที่ป้วเลยเนาะ้ใกล้เหมือนบริไกลต่อพอที่พาไปกินข่าพี่น้องเลยเดี่าเมีกัอื่นเนาะบ่ขมีกร่ลาป่ากันเยอะเนาะต่กับต่อนั่แล้วว่้กินจะไม่ได้ขกินตัวนให ไปบ้านป่ะไปบ้อแม่น่สิได้เพาอีแม่ได้นี่แม่ของแม่บ่นี่อถึงแล้วสลายทําแล้วก็มืดถืออยู่กล่องบ่พอมีพี่น้องเอ้ยป่ะป่ะมืเด้คือแจ้งคือรพไกลห้พบ่ไกลปานดนั่งเอา็ได้พ่นคือสิบ่ว่าหยังติเนาะเฮานั่งข้างงก็ได้เนาะเพราะว่าเฮาปอโดย ครับครับไลมาพี่เไลมัน่อ่เอามาโหลดนะเราต้องนั่งด้วยกันนะเาดีใ่ออรนาองเนามึงเงี้ยกนกเจ้างาบอกงาปนัวน้่พี่น้องเลยนกระบอีพน้องเนาะ มาสบายดีสาลาองอพีแก่่อยเด้เลยปล่อยได้วางลงตายไปพี่น้องปลาเงรคือสีคิดอวันแงแล้วเนาะมนมาเตีปเมื่อบอกรเตีเมื่อเมือวันที่สามปี่ยนงโตพี่น้องเลยขันเมื่อไปมีเพื่อนเาคือชีมีแห้งเนาะนั่งรถย็นจ่อยจ่อยเมื่ออะไรพี่น้องเลย ลมชมมิวเจ้าหน้าที่ตำรครับเป็นาไเป็นได้ไหมไม่แน่คัมีตึกมีแต่ห้างพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้สถานีวัดสมานบรรยากาศแก่นเนาะเนี่ยโรงพยาบาลคนแก่นกันคนแก่นเนี่มือแรงพี่น้องบรรยากาศเนาะบรรยากาศดีดีบรรยากาศดีดีสาวพี่เป็นพวปิดอะไรไปสาวไลเนาะรับุนไกสีหอยหรอโบว์อาหานนี่เนาะไก่เต่าบ้างเม่นบ่โอ้เคยมากี่คืนเลย บรรยากาศน้องพี่น้องเนาะโอ้ยสาลัยเอ้ยสาลัยเขาเมาอยู่อยู่ในอ่าอ่ะิไปกินพอกะเม่เพื่อนชิไปเลี่ยงเข่านาอพี่น้องเนาะอาจจะไปร้านมิตรภาพลาบก้อยบะ คือซีแมนพี่น้องเลยบรรยากาศยามกลางคืนเนาะคอนแก่นพี่น้องเลยคนกำลังเลิกงานะมงไตอนนี้เกมงมงแรงตอนนี้ ืออื่นเฮาพี่น้องเนาะกลับบ้านเฮาแต่เช้าอีก2-3มื้อก็สิได้มาแหละบ่พอมีอาจจะกลับกัเช้าลายเพราะว่าบ่เทเพิ่นสิบ่ได้กลับนําเนาะถ้าการซาพิมพ์ก็อีก4มื้อเนาะเซาเซาลได้ตัดอ่ตัดไม้4มื้อพี่น้องเอ้ยการกบ่มีอ่าทําปกติ่เนาะพังหมอเพิ่นว่าปกติจะกับ เมื่อไงก็คือว่าเพ่นใส่ยาตัวเพม่นใส่ยาแม่ยาคาเชือโดยยาคาเชืออันใหม่แล้วเนี่ยมันกระสิลอยๆเนาะเพราะว่ายาคาเชือมันกับยาเพี้ยๆนี่่แมเลยครับเรากินข้าวโบราณหมอเพคนแบบต้องกินข้าวให้เยอะๆนะน้องพิมพับคนเมาคนขำเนี่ยนะคนถัดตนว่ากินแล้วประมาณท่านใส่ยาแล้วคนละมันการซีเซอรีนซาคนว่าโดยมันเป็นน้ำยาเปลี่ยนยาตัวใหม่น้อ ยาคาเสือ้ออะไรมันก็เลยอันนี้แร่กันหน่อยคนใบแห้งกันหน่อยแห้งกระจอยเนาะเนาะแห้งจ่อยลงเพราะว่าเขากินข้าวได้กัมีมีแต่ที่ตามมาการไข่ทางหมอคนวานนะต่วบานอื่นก็คือปกติพี่น้นองเลยแต่ว่าไข่กับบุ้มี่วันนี้บุ้มีม่ไข่โอ้โดยก็สมดุลเป็นโบแน้แท้ถัดเนาะถันเมื่อบ้านเอาแบบชีคือชีมวลเนาะ เมื่อเมื่อกับเมือ่อเนีย้มยมันเนี้ยมาเล้งนั้นเพราะนั่งนั่งมาได<ต>้ได้มาดัน,นกับบ้านมาได้มาได้ก็คือบ้านเนะจาอันนี้มันไก่ซีเรียสเนี่ล่ะเดี๋ยวนี่คนหลายแฮงไหลาย

ดลาลาเาี่ยไอ้ไม่ได้เวีนพูดกล้องก็เห็นดาลาวาดกองบ่อเทนอะสัตว์อันี้เนาะเพื่ออะไรไอโฟนเหรอว่าะขอยังมืดเลยไอโฟนชัดคมแจ้วเลย ลายดีเนาะครับลายอะไรลายยนาส่ไปน้องไอ้เนอเดียวไปต่อ,อกันอยู่้านกันเลยพี่น้องไอ้โอเคไปใส่แม่ <c oughs> พอดแล้วพี่น้องเอ้บาทนี่ สัญลเวลาห้ามจอดรถควางหน้าบ้านไม่รุนหรือปะสัญลักษณ์เวลาช่วงเวลานี้เวลานี้ถ<ล>ึงจะดูเวลานี้เวลาโดนแต่นี่มัน, <c ười> มนอะเป็นไรนาะปอดแล้วพี่น้องมีแต่ภาพลาบก้อยเนาะไปไป,ไปย่างไปมา,าลา

เราจะทำไงเแนเนมนะปาดิโนยลูวแพนใช่ไหมก็นึ่งเลยตัวที่2องมันเราจะนี่เราสามากินโดยว่าแต่ที่เาเป็น้วพาะีกินกันในรายการอาหารคือมุกดาเก็ต เียวเโอ้ยดเรียบตุ้งเจะคับเป็นื่อเมนูโอ้หลาบเนียบๆติสั่งไม่สังฮะสั่งไม่สั่งอนีเมนูอ่ะี่เมนูเนี่ยเมนูต้เยครับโอ้โดยอ่เราตกมเน่ยต้มแซ่บลาบแม่เคียนนะแม่นดเคียนบุเป็น ก็แซบน้ำมาาลาบซุน้ำสุก่นั้นแหละอ้อมีอ่ัวิน,นไหมะอสแม่เอาอย่างเอาอย่างละโการแทนทอง แมนตอนนี้คุณริปเรกินยังสั่งแล้วพ่อกับแม่จะกินอะไรแมนเอาชำอนกนกันเลยแมนขอบคุณโอ้ยจิดมาเรื่อยๆรวยๆรวยเนาะอายันวันยืนเดินไปหนุ่ก็ตาตกถึงชุ่มาอทแสบใจ นาฟ้ากบกำเนิด้กินไม่พอมูย่างกินวะกินอะไรนียโดยตด้ายแรโอ้ยดีใจเลยโอ้โหดีกแ้วพอเมย์เป็นมาเรียเท่าก้อนกรบป้านอ่ะกระปเอนขนาดกัะบ้านนี่นี่ไม่อื่นหอไม่องอย่าง ไปวิ่งทั้งวันวันนี้เหมือนมีคิวหอตีบเอาเงไดเเนาะจากมือไปจากมืออซองสมอก็มาเลยพ่อร้องร้องอยู่ในังูรูนี่ยกคีบอร์ดมานี่เล่นเลยเนคีบอรเลบอรเพงมขึ้นแล้วงอ่ะ เเดีอกิตานะกีตาจะเล่นที่บอร์ดเลครับใส่เล่นของยามาฮ่าโดยเท่นจังหวะไอของเราได้เลยใส่จังหวะไม่มื่อลำกง้องเราเลเลย,เล,ยเล่นกเนกียวเกียวมา,าวก่อร์ดบอนแ้วโอเคพี่น้องอเราที่นี่ก็จะได้ ขอจุดคิดเ er ้อเนาะกระเด็นจะขอกราบขอบุญขอบุณเนาะท้งโซเีมลเพ่นไลน์เนาะเพื่อากเรียงเข่าาะนี่รูว่าทุกสานนับก้อยนั่งตเนาะอะไรกะตั้งจออกมาจะเยี่ยชาวพิมพ์เขาก็อัปเดตอาการในบึงคลิปนี่นะเนะพื่อนเนาะฝากคนะรกดแช์เนาะแล้วก็กันไม่อื่นได้ไปนอนเ้อสำหรับวันี้สบายดีพี่เนาะ